สบายดีตอนเช้าพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วทุก วานนี่บ่เห็น อาจจะเป็นหมู่เดียวกันแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย เห็ดปลวกเห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย มาเจาะเบิ่งบ่อนเก่าพี่น้องเนี่ย บ่อนบ่เอื้อเก็บเมื่อวานนี่แหละ เนี่ย ส่วนบ่อน้ำเพิ่นไปทาง ไปเจาะเบิ่งบ่อนเก่าอีกพี่น้องเพราะว่ามันยังจุแม่ เราก็เลย เจาะเบิ่ง นี่มื้อนี้ มื้อนี้เห็ดค่อนข้างงามอยู่พี่น้องบ่ค่อยถึกน้ำ นี่บ่อนเก็บเมื่อวาน ดอกน้อยน้อยวานนี่ แต่คือสิบ่เหลือดอก เบิ่ง ท่าทางลักษณะ นี่พี่น้อง ถึงจะหมู่ไม่ใหญ่แต่ก็สวยนะ เพีย ล้ำเก้านั่นแหละเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็เก็บเนาะ สำใดสำหนึ่งบ่ได้เห็นได้พี่น้อง มันดอกดำ นี่ มัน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  เบิดแล้ว ลำเก้าเลย บนละน้อยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ จักดอก หนึ่งสอง สาม สี่ดอก วันนี้ดอกหนึ่ง บานแล้วเหรอ ได้ห้าดอกหกดอกพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดปวกเด้อ นี่ สามดอก เบิด ลำเก่าพี่น้องได้นิดหน่อย ลำเก่าเมื่อวาน พอดีมีอัน เด็กน้อยเพิ่นเข้ามาหาเนาะพี่น้องเมื่อกี้เบื่อก็เลยบ่ได้ถ่าย เก็บ มองละดอกสองดอกอยู่หักบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งเบื่อในการเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
พี่
นี่
เออหมูกดออกอยู่พี่
พอแล้ว น้ำ น้ำ ผู้ข้ามเลย
เพราะวันเนี่ยมันเคยอ้อแถวนี้นั่น
ได้ยุบหนึ่งนี่
แล้วรอเอิ้นมาใช้นั่นนะไม่เห็นนะเชื่อบ่เลย
โบเขาก็สิได้หมู่หนึ่งนี่แหละ
สด
เขาก็สิได้หมู่นี่แหละเอ้ย
แล้วก็เรารอเบิ้งที่คนไอ้ก็เก็บวางนี่สี่ห้าอัน
เออ
แล้วอันนี้บ่เพิ่นเคยออกวางนี่แด้นี่
อืม อืม โอ้ยบุญวาสนาได้สำนีบ่
แล้วจำนึกจะเอา ไม่ได้
เอ้ย
ซ้ำสอดที่เอิ้นมาเศร้า
เจ้าบ่ได้ข่าวว่าถามสอด
อืมเอิ้น
นี่
แต่ว่าหมู่น้อยใช่ปะ
จังว่า
มันออกเป็นคู่ไปถึงน่าสนุก
โอ้ยโทษพี่น้อง เก็บกับเออปีนพี่น้อง เฮ้ย
แต่ก่อนมันมีแล้วพอมีแล้วแต่ก่อนมีแล้วบ่เพิ่นออก
อืม
เห็นแต่นั่นแต่นะ
อืม
โอ้ยวนหลอกคนอยู่มันเห็นมือมันได้สอด
เอาก็ว่าในหันเอาพอยเก็บว่ะ
เอาบ่บ่เขา
ไปแล้วพี่น้องพอได้ ตื่มกันพอได้ อยากพัดมื้อนี้สิลองพัดเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่ได้กินพัดนี่แต่โดน
ได้ของงาน
เบิดแล้ว ไผใหม่แล้วมันบ่อยากออกบ่หรือแนวใด คันว่ามันหญ้าออกมันยังมีจุ่มอยู่เนาะ จูมไว้ปิ้น นี่พี่น้อง มาเบิ่งดูเฮ้ย น้ำจ้ะ
นั่นแหละบอลโด
พี่น้อง เห็ดอุ้ยสวย นี่เก็บได้ไหม
คนเบิ่งที่ฟังนั้น
เก็บได้ไหม พอแล้วพี่น้อง
จากละตื้อฮอดเสือแหละ
ได้ยุ่มนึงไอ้เป็ด
นี่
อืม
เอ้ยสิเลาะลงตามดงน้อยเอ้ย
แต่นะสามสี่เมตรเห็นอยู่
ใช่
ดีนะ
ว่ากันหึ่นเพิ่นล่างหึ่นนะเฮ้ยแดง
เออ อู้ขายาวเด้อ คันว่าบ่ออกมันยังจูมเนาะ
โอ้มาออเยี่ยมถาง
เขาไก่
เอ้ยหาเบิ่งให้ดอกหน่อยแต่นี่กันเด้อ เดี๋ยวนี้ไอ้น้ำมันมีเบิ่งมันคงแคมทางสะพังมันนี่ เดี๋ยวนะมันออกอยู่แคมสะพังที่
โอ้ยหน่อยแต่แต่ก็ยาว แคมทางคักปัญญังเลยพี่น้อง
โอ้ย
ทางบันไดนี่ นี่แคมทาง นี่บนเก็บ
บ่
ได้สำนีแล้วพี่น้องเออปีนเพิ่นกำลังเก็บเห็ดปวกพี่น้อง
ใช้เตะ
เก็บเห็ดปวกก็เก็บแถวข้างหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หอย
หากินง่าย ไม่ใช่เอ้ย
มันโอ้ยได้ร้อยเร็วฮะก็มีเยอะเห็นนี่
เซอ
นี่
เอามาเบิ่งแน่
นี่
อะกุ้ย จุดบ่เห็นดอก
ออกแล้วฮะก็มีเห็นหน่อยนี่
จุพ่ออันดัมมอนเพิ่นว่าเฮาสิมาจอบมาจอบจะว่าเพิ่นจะบ่เห็นโทรหาเฮา
อันนี้เติบได้เห็ดอันนี้นะ
เออ
ขันมันบา
ไป
กินได้น้ำนะ
เลาะไปทางนี้ดีกว่านะพี่น้องเนาะ หาว่าได้ พายพี่น้อง สมงามแท้ เนี่ย อีสองดอก โอ้ย เรามาเจอกันช้าไป
ก็คือมันออกเป็นจุ่มน้อยๆ
มันมันเน่าถึงขนาดไม่ได้เลยเหรอเธอ โอ้ยได้อยู่ ยังแข็งอยู่ เนี่ย เอ้าจิ้มนั่นได้จังบ่ได้ นี่ทุกคน โอ้ย มันออกบ่หลายเนาะ ออกเป็นยุ่ม แตวอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เน่าครึ่งหนึ่งเก็บครึ่งหนึ่ง โอ้ ยังสมบาทเธอเลอะเทเล่อยู่อันนี้ เห็ดละโงกละงาก อุ้ยมันเหยียบไข่มันใช่ปะ โอ้ยเห็ดละโงกใหญ่ เห็ดละโงกเหลืองใหญ่ ที่จะโอ้ เหี้ยจนล้มพี่น้อง ถามว่าเอาได้ไหม ได้อยู่ เท่ากับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะ ไปเห็ดมันหักอีกแล้วพี่น้องเออ เอาก็มาเกี่ยงกินน้ำโหบมัน โอ้ หักเอาเลยนะฮะ เนี่ย อืม ถ้าแม่นหมู่บ้านมาในสิพ่อจุม มาเมื่อนี้บนเท้าบดแล้ว ไอ้จงมันเป็นเสื้อ อีดอกหนึ่งโอ้นี่ไข่ มีไข่ด้วยนะมีไข่ด้วยนะ นี่ เห็ดละโงกน่าจะเริ่มออกเลยล่ะพี่น้อง ไป ได้เห็ดละโงกสี่ห้าดอก หาตืมอีกเพราะว่าในนี่นะเคยเอานะพี่น้อง เจอแล้ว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  นี่คน เนี่ย จอบมาลายเถื่อละ อู้ยผู้ ผู้ เนาะเบิ่ง ไปสิเลาะเบิ่งข้างบนนี่ ออกแล้วนะฮะ หลังจากที่ว่าเราจอบมา หลายปี เพิ่งจะมาออกให้เก็บเนาะ พอแล้วมามามาทุกคนมาเก็บ แต่ว่าบ่าวน้ำนะเอิญท่านก็บ่เห็น นี่เพราะว่าบ่เอื้อเคยเก็บพี่น้องในนี่นะ เคยเก็บก็เจคำ ก็เลยอยากมาจอบ น้ำเอ้ยน้ำเอิญกับบุคาน จะไปทางใดโทรกับบ่ได้พี่น้องบ่มีเน็ต อยู่ในป่า เก็บผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เอาบานก่อน นี่จุ่มก็มีอยู่ เราจะคอยเก็บเนาะพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า ค่อยๆเก็บหน่อยเพิ่นว่า เห็นใจคนดูบ้าง ลายหูลายตา <laughs> ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ บางทีแบบเฮาเฮ็ดพอเฮ็ดสิเฮาก็ตื่นเต้นอะไรยังไงสินะ เออมันก็เลย แกงกองไว้นิดนึง ก็บ่ว่ากันเนาะ มันจะมาออกบ่หลายแท้ละ ดอกน้อยดอกนิดดอกนี่ ก็เจ้าเลี้ยงงัวอยู่ในไกลๆนี่พี่น้อง ปากเสียงดังเสียงงัวอยู่ เสียงงัวกระดิ่งกระดิ่งอยู่ ได้เก็บอยู่นิดก็ได้ แต่ว่า มันก็บ่ใหญ่อะ เก็บเรื่อยๆอะ พี่น้อง ดอกโล่งโล่ง ปาด โอเคพี่น้อง น่าจะเกือบหมดแล้ว โอ้ยจุ่มลง นี่ หลักปูน หลักแดนนาเขาเจ้า ดำจนบ่อยากเห็น เห็ดก็ได้เบิ่งนี่ เนี่ย ดำบิลีอยู่ นะเออเห็ดนะ สมดำปิลีแท้พี่น้อง ไผสิเห็นบ่อันนะ หึ เนี่ย ว่าแม่นมาขี้หินแล้วโลด นี่ เห็ด ไผสิเห็นคันบ่แม่นข่อยนะพี่น้อง เพราะว่าข่อยมาจอบดีดีในนี่ ข่อยเก็บกระเจคามปีก่อน แต่ว่ามันก็บ่ออกมาหลายปีเติบแล้วล่ะ แต่ว่าค่อยมารอบนี้ค่อยได้จ้ะ ก็ถือว่าค่อยมานวันนี้เนาะ ใส่โหมดแลน ไม่นั่ง แล้วก็
น้ำไม่ถือ
ถือมาก็กินเบิดละ โอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นก็มาจอบ
ไม่ตาผม
ใช่เฮ็ดน่ะ
ถ้าตัดตีมันเล่นแล้วไฟมันออกละ
อืม
สวัสดีจ้า
ไม่นั่งมานพี่น้อง หมูใหญ่อยู่บ่ หมูใหญ่อยู่ เออ
โอ้ยเขาไปยังสายบิดมาในนี่นี่
อืม
เขาซับพิมพ์เบิดนี่นะนี่ตีนมันขัดกันยากอยู่นี่
โอ้
หรือว่าดินเจินแล้วมันบ่ทันเป็นบ่
อุ้ยดินกำลังแตกดินกำลังแตกไหมนาง
ชุมนี้นั่นมันเจินก่อนมันออกเป็นตีนบ่หรือเขาเอาอันนี้นั่นจะว่าเขาเอาเนาะ
ดินเจือน
อืมเขาเอาเขาว่า
โอ้
ค่อยบริสังเกตเบิ้งก็ยังผ่านมาอยู่
เฮ้ย บานแพ้แวะอยู่นี่ ช้ำนี่บ่
แต่ว่า
งัด
โอ้ยบนเขาเอานั่นแล้ว เก่าบนเขาเอา
โอ้ยเมื่อยเลย
มาเก็ตแล้วแม่น้ำ
ก็เอาจนสุด
เก็บ แต่คอยเมื่อยแต่คอยหอบเลยเนี่ย โอ้ยเห็ดก็ได้
เนาะอันนี้ดิแต่เฮ็ดบ่
อืม นานแมน
แม่นอะไร
นี่ เล่นว่าสัน
อันนี้จริงนะค่อยกระก่ายมันนะค่อยบ่ได้เบิ่งมาไกลใกล้บ่ โอ้ย ค่อยเลี้ยวมาแต่ทางยางอยู่กับแก่ให้หน้าพุ่น
เขาก็เห็นแล้วบ่ เห็นได้จากคนมาเนาะป้านางไปเอามีแต่ขายาวๆพี่น้อง
คำแม่นว่าให้มันแปลนในแห่งงามอันนี้มันบ่แปลนแล้วไปเฮ็ดให้มันหักมุนหม้อหมด
อื ม
ไม่ได้แล้ว
โอ้
โอ้ยเขาเอามาว่านมือชื่อนี่บ่จ้างอันนี้ดูมันออกลำดูมันเป็นได้ได้ซะนี่นะ
จังว่า
ดินเจินบ่น้ำจอได้ได
หิวน้ำพี่น้องเอ้ย พากันถือน้ำมาพากินเบิด
เฮ้ยน้ำตุกในหนู
ว่าสิกิน
ก็สิได้เลาะอ้วยเมื่อพี่น้องเอ้ย
ว่าสิกินแล้วเที่ยงบักมุ่นแล้วมันบ่เห็นบักมุ่นแล้วยาก เอาได้ดอกนึงนะ
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดดอกปกนะ
ในมือนั่น
ไปปีนก็บ่ได้บ่
ไม่ใส่
โอ้ยขี้ยขี้ดินทมอยู่
ไปปีนก็บ่ได้จักดีนี่
จักบริซ่องกับตาเรา
แม่นกน้อยก็บ่ได้บ่
ได้เฮ็ด
จัก
ในเฮ็ดมันดอกสองดอก
บริซ่องมือผู้ได้เลย
ค่อยค่อยไปฮอดก้อนเพิ่นมื้อใจแม่นค่อยเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็ไปน้ำเพิ่น
เออ
แม่นเนาะเพิ่นว่าคือมาฮอดไว้แท้เอ้า ไว้จักจ่ายแล้วก็มา
โอ้ย ดีซ้ำ
เดี๋ยวอยู่ในถ้ำพู
แล้วบ่ได้เพิ่นว่าค่อยเอาที่หน่อยเมื่อวานนี่ก็เลยว่า
อืมไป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  ได้สำเนียงเลยทุกคน
หนาวตัวนี้
อัน ลักแดดเข้าในหันอะไรตุ้ย ในอันในห้องอะเด้
อืม
มองคอยจอบดูดูนั่น
นี่นะใช่จ้ะ เก็บมองละดอกสองดอกเออมันงาม
นี่เด้นะ
ในใจละงกเขาเนี่ย
อยู่กกกุง เฮ็ดปวงนะเอาในหมองลักแดดนั่นลักแดดในหมองคอยจอบดูดูนั่น
นี่ไหน
ในห้องนั่น
นั่นนั่นดอกนึงมันล่มเรื่องเถ่าทำไรลมเด้อเรียกของมาปรุง
ไปพี่น้องลุ้นน้ำอีก
เออ ไปมันเนาะ
โอ้ยเฮ้ยอยู่ใต้พืชผู้
อืม
ระวังเด้อ เห็นอยู่ผู้
เห็น เป็นลูกไว้มันขาด ทำไมมันอยู่ในนี้
มันยังน้อยนะ
ตัดที่
พูดอยู่ในผู้ดอกไงนะเด้อ
น้อยแรกขึ้นมามันก็ออกกันออกอยู่คือออกกันเนาะ
นี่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 เฮ้ย โอ้ยนี่ ป้า
โอ้ยก็ออกกันยังออก
เฮ็ดก็อยู่ในถ้ำพูพี่น้องเอ้ย อืม เอาตัวมันยาวนี่
โอ้ยเสียมนี่ก็ขึ้นเบื้องล่างนี่กันเด้อ
กันโบเลาะผัด พอได้เนาะ
โอ
โอ้
ย้
ย
โทรเอาบักนุ่นมาดู
นี่
นุ่นอันน้ำต้มนี่ไม่ส่งบ่ เงินน้ำค่อยนี้โทรมาโลด
อี
ทึกเป็นอย่างดี โทรมาโลด
ไป เห็นอยู่บ่นี่จุบุอยู่นี่ เห็ดก็ออกอยู่ใต้พื้นปูอักผู้พี่น้องเอ้ย
คมงามเนาะ
อืมนี่นี่นี่ เห็นอยู่นี่
เห็น นี่
อืม พูดแล้วมีการดึงเอาทำมักเลิกๆ เห็นอยู่ขามันชักหลากอยู่เลย
เห็น
โอ้ย หู อืมอยู่พื้นปวกคักอะไร หู
อืมห่ามแต่แค่เนาะมึง
เบิดแล้ว
มึงนี่นะ
อืมเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเอาสวดลงเบิ่ง
โอ้ย
ขุดเอาในถ้ำ
มึงนี่นะ
ขุดเอาในถ้ำปวก เบิดแล้ว นะเบิดแล้ว ปวกนะ
มึงนี่นี่
เออ
จะเบิ่งนี่
อืม
นี่หน่อยนี่
เพชรมันกำลังพ่น เบิดแล้ว พี่น้อง จิตุเห็นเห็ด วิ่ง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 ทุกคนอย่าไล่ตาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้กำลังตามหาแม่นางตุยตุยเพราะว่าอยู่คนละสนพี่น้องเอ้ยไปไปหอดจังเบิ่งเนาะยันทุกคนไล่ตาเท้า
นะ
โอ้บาน
ใช่
ดีนี่
อือจุ๋มขอเฮ็ดจุ๋ม
เออ
มาเด้อวันเด้อ
อืม
วันเด้อวันเด้อวันเด้อสี่จูบซ้ำกับปั้นโอ้เออนี่เพิ่นได้จุ๋มนะเออนี่งามได้จุ๋มเพิ่นนะ
เออเออ เซอร์ ป๊า ดได้จุ่มงามเลย
เอาคนงามเหรอเนาะ
จ้า มีแห้งย่างระบาดนี่
ได้จุ่มหนึ่งแห้งดื้อไป
ตอนนี้
เฮิงๆเห็นเธอหนึ่ง
ซื้อแดดนี้น้ำได้จุ่มหนึ่ง
สิพาเจ้าไปอยู่ห้วยแดงผมจะมูใหญ่กันได้
ได้จุ่มหนึ่งกับสี่ห้าดอกโอ้ช่ำนี่
ไปไปไป อืม
อันบ้านเราเห็นนะ
เจอเห็ดไข่แล้วทุกคนเอ้ย
มันหมดแล้วปัจจุบันน้ำแม่พ่อเห็นแค่พ่อเลย
สองดอก เฮ้ย จะไปเบิ่งไข่พี่น้องเอ้ยได้เห็ดคงเห็ดไข่
โอ้คนเน้นแม่งแค้นดิ
เอา
มันอยู่ในใช้จ้ะวะ
จักแล้ว
นั่นมึงได้ไกลแล้วมันก็ไปกับวันนั้น
อืม
มึงตัวนั้นมึงมา
ไปเลาะจนเมื่อยผัดว่าลงป่าพี่น้อง
นี่ลงพิษมึงนี่นะเป็นได้
แม่นางพาลงป่า
ชื่อนี่ชื่อแล้ว
จือละบอเกือบได้เนาะลงหัวแดง
เป็นลูกไก่ป่าห้องน้ำเอามันนี้
เจ้าชิลอกข้างพุ่นบ่
บ่ไปข้างกันแหละ
เนี่ย
ไปเบื้องบนเขาเอากับอาปีผู้มันจนเข่านั่น
ไปซะ
โอ้ยกบน้อยมีโลงได้นั่นเลยนะ
อ่ะ
โลงได้นั่นนั่น
คันว่ากบน้อย
อยากได้อยากได้เอาเอา
กบน้อยผัดโลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็ลงจำนี้แล้วเนาะ
เจ้าสิเอาบ่
เอาโลดในเฮือนนะบ่จังปีนแล้วแต่เด้อมีอยู่
มีได้ มีหมู่มันบ่
แกะยังเออมีในเฮือนนะก็เหี่ยวมาเมื่อคืนนี้เอาอยู่แถวนี้
ใช่
โอ้ยดูว่าลำเก่าเขาเอาไป
พี่น้อง
ลำเก้าเขา
แปดอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
หลายบ่หลายบ่
ลำเก่าเขาลำเก่า
ใช่
ไปเบิ่งนะพูดพูดพูด
พี่น้องพี่น้องโอ้โห
นี่ข้างล่างก็มีนั่น
เออ
พอแล้วลำเก่าสุวรรณกันแค่นี้นั่นนะเอื้อ้
โอ ย
สุวรรณนั่นกันเฮ็ดอ่อนแล้วไม่ได้เตะสุวรรณผู้มาแย่งเขาแค่นี้นั่นผู้นะเขามีหมา
เออ
ยายตุ้ยนั่น
เออ
ข้างล่างก็น้ำเอานะดอกหนึ่ง
เบิดบ่ น้องงามดีเฮ็ดห่วยเฮ้ย
นั่นนี่โอ้ยยังไงลูก
ตกห่วยซะนะข่อย
โอ้ยมันใหญ่มาออกทางนี้แล้วเอื้อหน้าตีมแล้วเอาแน่มันไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิดบ่
ตีเจ้าบ้านน้าผู้เหยียบได้นี่นะ ไปยังหมดแต่หอด เอาให้ตีไปซะ
จากดิ
ว้าว มันตีมันใหญ่ๆโอ้ยท้องต้องไปนี่นั่น
เขาคือบ่เอาซะ
เพราะตาเล่น
เออ
เขาตีนะบนนะเขาตีสีนุ่ม
นี่พี่น้อง เคยมาแค้นเคลื่อนนะนี่นี่ เก็บเห็ดปวกเท่านี้แหล้ว โอ้ยพี่น้องเห็ดนะ มันออกมาเป็นหมู่ เห็นมันนะ ทางนี้ก็ นี่ ก็ข้างนี้ก็โอ้ย ปิลีอยู่ นะ บหลายบหลาย อ่างแดงทะลุ เห็ดคาน นี่นี่นี่
อุ้ย
นี่เห็ดนี่ นี่ใส่หมูมาเด้
สองสามดอก ย่างเกิดมาที่แต่ยังจะมาเอาเอ้ยงามเลยซ้ำนี่เนาะ
สองสามดอก
เออ นี่ใส่หมูมาเด้สะ
น้ำมันก็อยากเบิ้งนี่นะตอนนี้เราตัวนี้มันออกลาย
เก็บ
นี่ เออ
เอาเก็บ
มันก็ไปแต่ยังออกอยากเบอร์รออีได้สันวางนี่มันออกลาย อันนี้ได้ข่างบนยึดลงนะ
เฮ้ ยเห็ดยังคือออกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยฮาต่ำมันนะเพิ่นบ่เห็นเนาะเพิ่นย่างขึ้นไปนะเนาะ
เอา
สี่ดอกละตุ้ย ถ้าเราบอกข่างนี่บ่มีบ่นะ
จังว่า
โอ้ยมันสี่ดอกมันกระบุญแล้วนะมาเห็นนะหมองละดอกซะนะ โอ้ยมือทำดิ
เนาะ เฮ้ยกำลังว่าควักกันแบบแบบ
ใครแต่มันงามเนาะ
อืม เอาเก็บเห็ดนะ
เอองูเห่าดิ งูเห่า
เออ
งูเห่าขาว
ไปแล้ว
เพื่อ ไอ้งูเห่าอันนั้น
นี่อยู่ในนี่นี่พี่น้องท่านนะคุณประท่าน เดี๋ยวมาเอื้อสีเดอำลาพัดจากเนาะมาเบิ่งเฮ็ดกันก่อนพี่น้องเอ้ย
เก็บเว้ย
อิหยังเฮ้ย
ตกใจชูกบนี่เด้
เออก็ได้อยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่า
ว่าบ่แต่ว่าบ่ได้กับพ่อได้บืนบ่ได้เพราะว่าเฮ็ดมื้อนี้น่ะงาม
เออพอได้
แต่ว่าได้บ่หลาย
ได้หมองละน้อย
ว่ามื้อนี้สิเปื่อยเบิดไปยังได้ตัวของนาตุ้ยนี่
งามเนาะ
นี่ของละตุ๋ย
เคยไปเอาอยู่ห้วยวางามงาม พุ่นบ่ห้ำมันเด้ นี่
อ่ะอะไรทุกคน คลิปนี้ก็เดี๋ยวอำลาพาจากก่อนละกันพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้ อ
อย่าเพิ่งเบื่อในการหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดมันยังออกเรื่อยๆเนาะ
ไปดู